สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอยู่ที่พระองค์ใหญ่นะครับหน้าวัดศรีบุญเรือง ก็วันนี้จะมีกิจกรรมนะครับก็คือการ ช่วยกัน ปรับปรุงนะครับทำความสะอาด ลาน พระองค์ใหญ่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมี พิธีเจริญพระพุทธมนต์ กันณที่นี่นะครับก็ วันนี้จะมีชาวบ้านนะครับ นำโดยท่าน อาจารย์ชวลิตนะครับท่านผู้ช่วยสมพรนะครับแล้วก็ชาวบ้านทั้งหมู่หก หมู่เก้านะครับ มาช่วยกัน ทำความสะอาดลานพระกันนะครับ
เอาเอาละกังทั้งกองอันเนาะ ได้อยู่ได้ เออมันก็ปินเล็กมาได้นี่มันปินทั้งแหละผลตาลแล้ว
โอ้เอาแล้วแล้วผมมาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วแล้วแล้ว
ไปพอไทยใหญ่ไปพอทั้งนั้นแน่
นี่ครับท่านผู้ช่วยสมพร
สิบสองปัญหาไปไม่ติ้งทั้งนั้นเลยที่บอก
ท่านผู้ช่วยวันนี้รับบทหนักหน่อยเนาะ แน่นแน่
ให้มันออก
<laughs> หน้าหน้าไม่ได้เงยอะเนาะวันนี้นะ <laughs> บางส่วนก็กางเต็นท์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับบางส่วนก็ เอ่อสวัสดีครับ ลงลื้อเนอสูครับ นี่ก็ผู้ช่วย จำรัดนะครับ รับรับบทคนเก็บผล ใบไม้นะครับโอ้แข็งแรงหน่อยครับแข็งแรงหน่อยเออ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพ่อหลวง ทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ท่านผู้ช่วยท่านอบตมาครบครับก็ ร่วมแรงร่วมใจกันในการพัฒนาครั้งนี้นะครับ ทราบมาว่าการเจริญพระพุทธมนต์นะครับปกติก็จะทำกัน ทุกปีนะครับแต่ว่าหลังจากมีโควิดก็ขาดหายไปนะครับ ก็เพิ่งจะมาทำ ปีนี้นะครับ โควิดซาแล้วก็มาทำกันปีนี้นี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็บางส่วนนะครับอันนี้อันพออาจารย์อันนี้เป็นห้องสังก่อแตะ แตะอัน ส่งเข้าบาทนะครับก็เป็นแตะนะครับส่งเคราะห์บ้านนะครับพรุ่งนี้เขาก็จะเอาข้าวต้มข้าวหนมข้าวเครื่องส่งเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงวางตรงนี้นะครับเอ่อจะเป็น ห้าอันนะครับ วิธีสารนะครับ วิธีสารเอาพ่อสาธิตวิธีสารหน่อย นี่วิธีสารจะทำอย่างนี้นะครับ
อันนี้เป็นมาอู้นะ
ก็ขัดไปขัดมานะครับ นี่ครับ วิธีสารจะเป็นอย่างนี้ ก็ทั้งหมดจะห้าแตะนะครับคือจะมี ทาอาจะมี จตุโลกบาล ทั้งสี่ทิศนะครับแล้วก็ พระเป็นเจ้านะครับก็ท้าวกุเวนเวสสุวรรณนะครับ ทั้งหมด
มาแล้ว
อ่า กับคนเฒ่าคนแก่ก็จะช่วยกันทำนะครับ ก็ เอ่อคลิปนี้น่าจะ ประมาณนี้ นะครับสวัสดีครับ